ตื่นเต้นไหมอ่ะว่าชุดนักเรียนตัวเองเป็นแบบไหนอ่ะ ฮะ อ้าวอ้าวอ้าวดิ้นใหญ่เลย อยู่ไหนนะชุดนักเรียนพี่ดีเป็นยังไงนะ
เป็นเอี้ยมสีขาว
เป็นเอียมนี่ไงพี่เขามาให้แล้ว ดู ตึง
หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาซื้ออะไรคะ
ซื้อชุดนักเรียนกับชุดยัว
君の虜になってしまえばきっと。
ซื้อชุดนักเรียนกับชุดยุวะ อ่ะ หนูดีย้ายโรงเรียนใหม่แล้วใช่ไหมปหนึ่งแล้วอ่าปีนี้ขึ้นปหนึ่งแล้วป่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดนักเรียนโรงเรียนใหม่หนูดีว่าเป็นยังไงดีไหมอ่ะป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 ่ะเราไปซื้อชุดนักเรียนกัน ตื่นเต้นไหมอ่ะว่าชุดนักเรียนตัวเองเป็นแบบไหนอ่ะ ฮะ
君の虜になってしまえばきっと。
อ้าวอ้าว ดิ้นใหญ่เลย ดีใจไหมที่ก้าวไปโรงเรียนแล้วดีใจไหมลูก
ใจ
ดีใจเหรอ อยู่ไหนนะชุดนักเรียนพี่ดีเป็นยังไงนะ
เป็นเอี้ยมสีขาว
เป็นเอียมนี่ไงพี่เขามาให้แล้วแหม ตอนนี้ก็ลองชุดแล้วนะคะ โอ้โห ใหญ่ไหมพี่ดีรู้สึกว่าใหญ่ไหมกับตัวเมื่อกี้เอาตัวไหน เอาตัวนี้ไหมใส่สบายเพราะเดี๋ยว
ตัวนี้
เดี๋ยวก็น่าจะสูงขึ้นอ่ะ ใช่ไหมคะ
ตัวนี้
โอเค
ตัวนี้ให้เหลือ
เดี๋ยวลองลองเอี้ยม เดี๋ยวลองเอี้ยม ตึง ไปโรงเรียนใส่ชุดนี้ใช่ เหลือเหลือปักชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอ้โหหมุนหมุนตัวหมุนตัว
แล้วก็ปักใส่ปักเป็นสัญลักษณ์รูป
ใช่ใช่ อันนี้คือเป็นชุดโรงเรียนโรงเรียนพี่ดีนะคะ โรงเรียนอนุบาลอุบล อ่า
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
อ่าตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแน่เป็นไงเท่ไหมอันนี้คือชุดเด็กชุดป .หนึ่ง ของพี่หนูดีนะครับ
ของอนุบาลอุบล
อ่ามีนี่มีโบด้วย แล้วก็มีปักชื่อ ชื่อมีภาษาอังกฤษด้วยโอ้แอบมีภาษาอังกฤษน่า
เอ็น
นี่ป้าอาร์ตซื้อแบบรุ่นใหญ่นิดนึงเพราะว่าให้เขาใส่ตั้งแต่ป .หนึ่ง ถึงป .สาม เลยทีเดียว
ยังกระเป๋าหก
<laughs> อย่างกับป .หก โอเคครับน้องๆคลิปนี้นะครับป้าอาร์ตกับหนูดีนะก็ต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคแล้วเจอกันที่โรงเรียนนะ